ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาแชร์เทคนิคในการเล่นอีเวนต์อีเวนต์ใหม่ หรือการลง portal เพื่อที่หาตัวละครใหม่อย่างตัวละครลับ หรือประตูลับที่เอาไว้ไปหาตัวละครอย่างแร็กหน้านักล่ามังกร หรือว่าจะเป็นกรณีของการที่ลงไปหาเอ่อเหมือนเรียกได้ว่าเป็น gift box ป่ะ เออเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้นะครับ ที่สามารถที่จะเอาไปสุ่มตัวละครตู้ใหม่ๆได้ อย่างเช่นตัวละครเลมแรมหรือฟูบุกิที่ผมเพิ่งได้มาแล้วก็อีโวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืมตู้นี้นั่นเองเนาะคือในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีที่สามารถโซโล่ได้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็วิธี trick ในการเลือกประตูเนาะจริง ๆ ตอนแรกเนี่ยตอนผมไปโซโล่เองหรือไปลองเล่นกับคนอื่นอ่ะผมก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเกมมันถึงเล่นยากอะไรได้ขนาดนี้ หมายถึงว่าแบบ เออทำไมเลือดมอนมันเยอะเดเลือดมอนมันเด้งโหดจังอะไรเงี้ย จนสุดท้ายคือผมก็ไปได้ trick มาการไปเล่นอ่าพวกด่านต่างๆกับแอดมินจนเข้าใจแล้วว่า เออ เนี่ยมันวิธีเล่นมันจะประมาณนี้นะ ก็คือผมจะเลือกแค่ด่านประมาณ หนึ่งถึงสอง ด่านเท่านั้น จะไม่เลือกอีก สอง ด่านหลังนะครับ รู้สึกว่าใน Portal เนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ ด่านก็คือเป็น Planet Namek แล้วก็เป็นเอ่อชิบูย่าอันนี้ผมจะเลือกอยู่ สอง ด่าน ส่วนอีก สอง ด่านที่เป็น Spider Forest กับที่เป็นด่านของ โจโจ้ Track World อะไรเงี้ย ผมจะไม่เลือกมาเลย จะสังเกตได้ว่าผมจะมีแต่ประตูของ Planet Namek ชิบูย่านะครับ คือมันจะเล่นง่าย ถ้าคุณเลือกมาเป็น Planet Namek อะเดี๋ยววันนี้ผมจะโซโล่ให้ดูแล้วกัน ผมจะโซโล่ tier สิบให้ดูแล้วกัน มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ธาตุที่เราจะเลือกมานะ คือไอ้ modifier ข้างหลังอะ่ะผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่าเออมัน strong หรือมันจะวิ่งเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหามันคือเออเราต้องเลือกธาตุให้ดีด้วย enemy element นะครับ คือถ้าเราให้เลือกธาตุให้ดีเนี่ย enemy element เนี่ยเราควรจะเลือกธาตุธาตุเดียวนะครับ อย่าไปเลือกอะไรที่มันมีสองธาตุเพราะว่ามันจะทำให้มันหักล้างกันแล้วก็เล่นยากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือพอเวลาเราเลือกธาตุเดียวเนี่ยธาตุที่ผมจะแนะนำให้เลือกเนี่ยมันก็จะจริงๆมันจะแบ่งเป็นสองแบบ ก็คือเป็นพวกธาตุที่มันแบบไม่ใช่ธาตุดินน้ำลมไฟ จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมขอดูธาตุแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ใช่พวกไม่ใช่ให้ให้เลือกพวกไฟเนี่ยไฟหรือว่าเป็น Nature Spark Water อะไรอย่างเงี้ยครับสี่อย่างเนี้ยควรจะเลือกเพราะว่ามันจะมีการหักล้างแบบชัดเจนเลยและทุกคนไปก็ไปดูวิธีที่เอาชนะธาตุพวกนี้นะหรือกรณีอีกอย่างเลยก็คือให้เลือกพวกธาตุแปลกๆ อย่างเช่นถ้าผมจะแนะนำเลยก็คือ Cosmic นะครับ หรือว่า Curse เอ่อ Unbound แล้วก็ Passion อะไรประมาณนี้ สี่ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ ไอ้ Holy กับ Blast เนี่ยผมว่ามันก็มีการหักล้างแต่มันจะเป็นพวกแบบ debuff พิเศษนิดนึงงงๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี stun บ้างหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่แต่มันก็เลือกได้หมดแหละถ้ามีอันเดียวนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าอยากมันถ้าเลือกไอ้สี่ธาตุแรกได้เนี่ยมันก็จะจบดันไวนิดนึงเพราะเราจะโจมตีแรงนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อ monster แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันมีผลลัพธ์ให้เห็นแน่นอนอย่างเช่นอะน้ำดับไฟไฟไป ไฟไปโดนกับอ่า nature หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะลองลงทีมของผมเนี่ยผมจะจัดมาเป็นประมาณแบบว่าใส่ตัวเป็นตัว skin ล่าสุดหมดเลยก็คือเนี่ย ไอ้พวกตัว skin คริสต์มาสเนี่ยผมได้มาหลายตัวแล้วนะครับเวจิต้านี่ดีเลยถ้าใครได้ skin เวจิต้ามานี่สบายเลยครับโกโจแซนต้าอะไรอย่างนี้นะตัวเงินเนี่ยเออ แล้วก็ จะมีประมาณนี้ที่ผมใส่ตัวเงินเบจิต้าแล้วก็ โกโจอะไรหนึ่งสองสาม สี่แล้วก็เป็นตัวอีเวนต์หนึ่งตัวเลยซึ่งผม อีโวเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือถ้าไม่ อีโวก็ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่ อีโวก็ใส่มันเข้าไปเฉยๆก็ได้มันจะได้เปอร์เซ็นต์แล้วก็ unit เราจะตีแรงขึ้นเดี๋ยวเราผมลองไปเล่นให้ดูนะครับ รับด่าน tier สิบ Passion ด่านนี้เลย Planet Namek นะ คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยว่าเกมไม่ยากเลยถ้าหากคุณเลือกด่านดีๆไอ้ Spider Forest กับด่านของโจโจ้อย่าไปเลือกมอนมันจะเก่งตาม story ของมันนะครับ Spider Forest ก็คือมอนมันจะรีเลือดโหดมาก เออนี่สังเกตดูไหมด้านซ้ายล่างของผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ มาถึงผมก็จะปั๊มตังไปก่อนเลยนะ Secret Drop Chance หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Unit Damage นะครับ Present Multiplier อะไรเงี้ยเออก็จะได้ของขวัญเยอะขึ้นได้ unit จะโจมตีแรงขึ้น Secret ก็จะ drop ง่ายขึ้นคือผมเลือกมาเป็น Passion เนี่ยโอ้โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังมีบั๊กอยู่นะครับเกม เนี่ยดูไม่ได้ ก็ง่ายๆไอ้ธาตุ Passion มันไม่ได้ส่งผลอะไรมันแค่ส่งผลให้พวกธาตุเนี่ยมัน synchro กันแรงขึ้นซึ่งมันมีอยู่ธาตุเดียวมันก็เลยไม่มีอะไรที่มันมานั่ง synchro กันนะครับคือด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่ก็คือปั๊มตังไปเรื่อยแล้วถ้า ตัวที่เราเล่นเนี่ยมันมันหมายถึงว่าเราเริ่มกันมอนไม่อยู่แล้วพอกันมอนไม่อยู่ปุ๊บผมก็จะวางพวกตัว skin ตัวอื่นเพิ่มเติมมันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอวางฟูบุคิตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันจะตัวนี้มันช่วยมี passive ในการ buff พลัง ทำให้ cooldown ลดตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะตีเร็วขึ้นมากๆนะแถมสามารถลบ debuff เวลาโดนสตง stun จากศัตรูได้ด้วยแต่มันไม่มีไงทุกคน หมายถึงว่าอะไรไม่มีใช่ไหมก็ ก็ตอนนี้ศัตรูมันไม่มีที่จะมาตีผมนะเนี่ยพอเริ่มหลุดปุ๊บก็ค่อยวางตัวอย่างโกโจเพิ่มข้างหลังก็ได้ คือถ้าไม่มีตัวละครไม่มี skin คริสต์มาสอะไรเงี้ยก็หาตัวใส่มาแทนนะครับ แต่อาจจะต้องเลือกตัวดีๆนิดนึง อืม เนี่ยหลุดละ วางไว้ข้างหลังครับ นี่ก็อยู่ได้อีกยาวๆครับ แต่ถ้าใครไม่มีตัวตังดีๆ หรือไม่มี trait เอ่อ fortune แบบผมเนี่ย ก็ให้ไปวางหลังๆนะ มันก็จะเล่นง่ายกว่านี้ มีเวลาปั๊มตัง โอเค ผมว่า ปั๊บเป็นกาลิกกันครับ เอาไว้เคลียร์ จะได้อัพไอตัวเงินสีทองต่อระดับ Legendary ทาโกโรดะ เออ แล้วได้อัพทาโกโรดะต่อ แล้วผมไปสังเกตมาแล้ว มันได้ทุกอย่างเท่ากันนะครับ ด่านมันยากอะแต่มันก็ไม่ได้ได้หมายถึงว่าไอ้ด่านที่ผมบอกว่ามันไม่ควรเลือกอะมันก็ได้ทุกอย่างพอๆกันอะก็เลยควรจะเล่นแค่นี้พอ เพราะว่ามอนจาก Planet Namek มันไม่ได้เก่งมากนะครับ คือ passive ของฟูบุคิเนี่ย มันจะมี charisma นะ ก็คือจะโจมตีศัตรูให้ freeze แบบว่าแช่แข็งนะครับ แล้วก็ลด เอส พี เอ ทั้งหมดเลยภายในระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็จะมี Protective Barrier เนี่ย ทุกๆ ครั้งที่ศัตรูเนี่ย ใน unit เนี่ย โดน Status Effect แปลกๆ นะครับ อ่า unit ตัวนี้จะ cleanse ให้ หนึ่ง ครั้ง เอ้ย หนึ่ง unit นะครับ ในระยะ แล้วก็ cooldown สามสิบ วินาทีนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นระบบอัตโนมัติแหละมั้งผมว่า นี่ tier สิบนะทุกคน tier สิบนะ ได้ของขวัญ พันห้าร้อย แต่ผมน่าจะได้เยอะกว่า พันห้าร้อย อยู่แล้ว เมื่อไหร่จะได้ Ice Portal เนี่ย drop ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองทุกคน น้อยมาก ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ก็คงมีแต่ผมเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็จบนะครับ พอจบปุ๊บก็ได้ประตูมิติมา หรือว่าได้ของรางวัลไปสุ่มเพิ่มเติม ทีนี้ก็เดี๋ยวตอนจบด่านเนี่ย ผมจะมาให้ดูอีกทีนะ ว่าวิธีเลือกด่านตอนสุดท้ายเนี่ย ควรจะเลือกอะไรยังไงนะครับผม คือคุณสามารถเลือก tier สูงๆได้เลย แต่เอาง่ายๆผมแนะนำก่อนจบก่อนก่อนที่ด่านมันจะจบลงแล้วกันว่า เวลาเลือกชิบูย่าเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ต่ำกว่า tier แปดลงไปนะครับ ถ้าสำหรับทีมที่มันไม่พร้อมนะ เออ ต่ำกว่า tier แปดลงไป เพราะชิบูย่ามันจะเก่งกว่า Planet Namek นิดนึง ซึ่งถ้าคุณเล่น tier เจ็ด tier แปดเนี่ย มันก็ยังมีโอกาส drop พวกประตู แล้วก็มีโอกาส drop พวก gift box เหมือนกัน ก็คือพวกของขวัญเหมือนกัน แปลว่าถ้าได้ Planet Namek คุณสามารถอัดเต็ม max ไปเลย หนึ่ง ถึงอ่าประตู สิบ เต็มที่ไปเลย แต่ถ้าคุณได้ชิบูย่าเนี่ย คุณอาจจะไปเล่น tier แปด tier เก้า อะไรอย่างนี้ ถ้าทีมพร้อมมากก็เล่น tier เก้า ได้ เพราะผมยังไม่ได้ลองนะสำหรับชิบูย่าพวก tier สิบ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันยากมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างน้อยคือ Planet Namek เนี่ยมันการันตีแล้วเห็นปะว่าตัวด่านอ่ะมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเล่นให้ดูแล้วสบายๆโซโล่ได้เลย ไม่ต้องไปเล่นกับคนอื่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้การที่ไปเล่นในล็อบบี้สาธารณะอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้ตัวคุณเล่นยากขึ้นนะครับ จริงๆมันจะเล่นยากขึ้นนะ โอเค ผมก็ตัวนี้ก็น่าจะบวก damage เหมือนกัน ผมก็อัพ ฟูบุกิไปเลยแล้วกัน ฟูบุกิไปเลย แรงเหมือนกัน ทุกตัวที่ผมใส่มาแรงหมดอะจริงๆ เพราะว่ามันคูณคริสต์มาส blah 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 เยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็เอ้ยยัง Player Experience กับ Challenge Reward คูณอยู่นะครับผม นี่ไงทุกคน มอนเลือดเหลือแค่ห้าแสนแล้วครับผม นี่จบด่านละโซโล่แบบอันนี้ แต่ถ้าด่านตอนจบเนี่ย มันไม่มีให้เลือก Planet Namek เนี่ย คุณก็อาจจะต้อง มันไม่สามารถเล่นได้อยู่แล้วไอ้สองด่านหลังอะ่ะ ผมลองไปเล่นแล้วมันยากเกินไปเนี่ยเห็นไหม Spider Forest ไม่ควรเลือก ชิบูย่าเลือกได้ อ่ะ แต่มัน tier สิบเนาะ ก็อ่ะเนี่ยมันเหลือแต่ชิบูย่า คุณก็เลือกชิบูย่า แล้วถ้ามันมีสองธาตุอย่างเงี้ย ก็เหมือนผม เพราะผมเลือกเหรอ ผมก็คงจะเลือก อันกลางแหละนะ เพราะมันมี curse นะครับ ไอ้ด้านขวาเนี่ยมันเป็นเหมือนธาตุสีธาตุ element ปกติ แต่ว่ามัน มันขัดแย้งกันอะไฟกับน้ำอะมันก็คงจะเล่นยากนิดนึง ผมก็เลือกกลางไปแล้วกันนะครับ เออ อันขวาเป็น strong อันนี้ก็เป็นโล่ ซึ่งก็ไม่น่ายากเท่าไหร่หรอก โอเค อ่า ได้มาแล้วครับ สามพัน ได้ gift box มา หนึ่งอัน โอเค แล้วกลับไปเปิดดู สบายมากโซโล่แบบ easy แบบเล่นง่ายมากสำหรับอีเวนต์นี้นะ จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นกันนะครับหมายถึงว่าได้ตัวละครได้ตัวละครแล้ว หรือพยายามจะหาแลกหน้าอะไรครับมันก็อัตรา drop มันก็จะได้ง่ายๆขึ้นนะครับผม หมายถึงว่าก็อย่างน้อยก็คือได้ตัวในตู้อ่ะอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สองด่านหลังมันจะได้อะไรบ้าง แต่มันยากเกินเหตุสำหรับผมอะ โอเค สุ่มไปเลย โอเค เกลือ เกลือ ไม่เป็นไร ก็มาเปิดของขวัญกันดีกว่า gift box สามนะ gift box สามนี่ผมได้ไหนเอ่ย อยากได้พาโดรุจัง อ้าว ได้มาอีก สามพัน หลอมหลอมเลย หลอมหลอมเลย เอ เอ เกลืออีกแล้ว โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่หนึ่งตานี้ได้ของเยอะขนาดนี้คุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ใครคลิปนี้เป็นประโยชน์แชร์ไปให้เพื่อน แล้วก็ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับ Anime Vanguard ก็รอแก้บั๊กเร็วๆนี้เนาะนะครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย